สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมครับ Hero Gmaer TV กันอีกเช่นเคยครับผม โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของฝรั่งเฟลยอมขัง <coughs> ไม่ควรนะครับ ไม่ดี เออรู้สึกว่าจะมีคนเข้ามานะ โอ้ยจะเอาสมาตะ โอ้เกมเมอร์ <coughs> ผมได้ทำการเออ ตั้งชื่อเขาแล้วนะเดี๋ยวให้ดูชื่อ นี่นี่นี่ ขึ้นไปขี่เขาแต่ไม่นะครับ เราจะเอาม้ามาเก็บไว้ในนี้เหรอ เราขอ enchant ดีกว่า pickaxe ที่ตัดไม้มาครบครับผม โอเคครับผม ต่อไปจะเป็นเอ่อชุดเกราะนะครับ ผมขอเป็นชุดเกราะ ทองดีกว่า ไม่อยากซ้ำของคนอื่นนะครับ เฮ้ย โอเค <laughs> เหมือนเขาจะพาม้าเราไป ม้าจะเดินตามมาทำไม อ๋อ มันรู้สึกว่าจะมีเตียงผมด้วยนะครับ ขอเก็บของก่อนได้ไหม เก็บให้เบิร์ด <coughs> โอเคครับผม เก็บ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  ขอตัวเก็บแป๊บนึง เร็วหน่อยเดียว โอเค เหลือไว้แค่นี้ พอเลย เขาจะทำอะไรเหรอ ขอสร้าง เป็นบันไดสวรรค์ดีกว่า ขอเป็นแบบสีขาวมาเลยอะ เอาบล็อกคอร์ส นี่ครับ ตึ๊บ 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 ขอตัวสร้างแป๊บหนึ่งในคลิปโอเค เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป โอเคครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้เจอสองคนนี้นะครับ เป็นคนไทยนะครับผม โอเคอัดอยู่เข้านี่นี่เดี๋ยวให้อ่านข้อความนะครับ อะไรนู่นนี่นั่นท่านผู้ชมก็อ่านเอาเอง stop ดูเอาเองนะครับ โอเคไปไปไป ผมได้ต่อขึ้นมานะครับ แล้วเขาก็มาช่วยผมนะ เขารู้ว่าเขาจะมาสร้างบ้านเอ้ยผมจะมาสร้างบ้าน เฮ้ย ไม่เอาตรงนี้สิ เฮ้ย แต่มันก็ได้อยู่ จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรครับ อ๋อ ควรชื่ออะไรดี อืม เป็นเอ่อ เล่นไมน์คราฟในนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะ แป๊บแป๊บแป๊บขอลงก่อนแล้วดู ลงไปก่อนโอเค อะไรมา มาตรงมาอยู่นี่ได้ไง ไอ้ฟลาย เราจะตั้งชื่อคลิปว่าเออ เล่นไมน์คราฟ สร้างบ้าน อะไรก็ว่าไป <laughs> เราเป็นคนตลกอยู่แล้ว นี่ครับ โอเค เราจะจำชื่อนายดีกว่า โอเค ได้สิ เออ เราขอเป็นแบบ พิมพ์ไปว่า เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอคุยกับเขาก่อน โอเคครับผม โอเค เราก็ได้คุยกับเขาแล้ว อะไรก็ว่าไปนี่ครับผม ขอตัวนะสมาตาเฮ อย่าเพิ่งนาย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 ตรงนี้ สมาแอเอ๊ะ สมาแอมันไม่ดี นาย เราบอกอะไรให้นะ เราต้องการที่จะทำ นายชื่อ เรามีสองชื่อ ชื่อนะครับ โอเค เรามีสองชื่อนะครับ เออชื่อแรกก็คือชื่อเตอร์นะครับ ชื่อสองก็คือฮีโร่นะครับ โอเค จะเรียกว่าอะไรก็ได้ แล้วแต่นี่ครับผม แล้วจะตอนขึ้นจะขึ้นได้ไหมซุบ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  ซุบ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  มันจะเร็วอะไรป่านนั้น อุ๊ย อะไร โอเค จีจีอิสเกรเลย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 ครับผม ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บ เรียบร้อยนี่ครับ ตุ่ม แล้วคุณลงทำไง แล้วแต่คุณเลยนี่ครับ เราขอเป็นฟัดบิดต่อได้ไหม เราชื่อ โอ้ยชื่อมึงนี่ มึงก็ชื่อเบสไง เอ้า โอเคนะ ขอโทษ ขอโทษ ที่พูดว่ามึงนะครับ เคเค เราขอโทษนะนาย เราเป็นคนตลก พูดเล่นนะ ฟัดบิดมา อ้าว อะไรวะ ฟัดบิด ไปแล้ว ไปแล้ว ฟัดบิดทำอย่างนี้ ไม่ใช่บันไดสวรรค์ละ รู้สึกว่าเหมือนเขาจะเออทำดีกับผมมาก ก็ขอขอบคุณนะสัปตาฮาลามโต บล็อกแหลก <laughs> ไอ้บรา ให้ตายเถอะเว้ย สาเป็นฟาสบิด ไอ้เหลี่ยม อ้าวนะ What the heck dude เป็นอีหยังวะเนี่ย หรือว่ามันเกินแล้ว โอเคนะครับ นี่มันก็จะเป็นคำสั่งว่า เออ ห้ามเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบล็อก ผมสร้างกองทัพหมาเอง แออะไรวะ โอ้ยหายไปสักทีเหอะ มองไม่เห็น กองทัพหมา โอเคเลยดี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  เราขอถอดชุดในครับ ชุบ เขาจะสร้าง เอ่อ กองทัพแหม เอ้ย กองทัพหมี เอ้ย ถูกแล้วนะครับผม ขอใส่ชุดเกราะเพชรเลยแล้วก็ในครับ เออ ถ้าหยาบก็หยาม หยาม หยาม หยามแอดมินก็ขออภัยด้วยนะครับ แอดมินไม่ว่าผมนะ รักนะจุบุจุบุ โอเคเราเป็นคนตลกอยู่แล้ว นี่แหละโคตรหล่อ เรายืนอยู่ตรงนี้แทบมองไม่เห็นตรงนี้เลย นี่ครับ เราขอซูมสักหน่อย ตึงตึงตึง อะไร เขาจะไปทำอะไร เขาไปนั่น มองไม่เห็น โอเค ครั้งเดียวพอ แล้วเขาจะสร้างอะไร เราเออไปสร้าง อะไรดี โอเค อะไรก็ว่าอะไรนี่ครับผม เฮ้ย คิดอะไรออก เผื่อเซิร์ฟนี้เขาจะชอบนะ เราขอสร้างพี่ชลแดมแดมแดม โอเคได้ไหม จำไม่ได้ ไม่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  ไปไหน โอเคเราก็ถามเข้าไปนู่นนี่นั่นนู่นนั่นนี่ในเกียร์ผมเบสบอลครับเบสบอลจุ๊บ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  <laughs> นี่มันเบสบอลหรืออาซามาตอครับผม เบสบอลหรืออาซามาตอครับผม ตุ้ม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  อ่อนครับอ่อน แต่ต้อง แต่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  บุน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  บุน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 เย้เข้าใจอ่อนเลยครับ บอกก่อนนะครับอย่าลืม อย่าลืม ไปดู ด้วยล่ะ โอเคครับถ้าเวลาครบสิบห้านาทีปุ๊บเราจะ เลิกถ่ายคลิปกันพอดีเลยนี้ครับโอ้ยจะมาตา ผีดิสัตว์ เฮ้ยสวยอยู่นะสวย สมัยแอร์เอ้ย ไฟไหม้เหี้ย ให้ลอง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 เอามาสร้างบ้างดีกว่า บล็อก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  บล็อกบล็อก บอกแล้วครับผมเป็นคนตลกในครับปุ้ม ก็สร้างไงวะโอเค มาเอ เอเอเอ เอ สมาเอ สร้างไม่เป็นนะเราสร้างไม่เป็น Goodbye see you next time มันสมันตันตันโอเค สมัยเอ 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 ลามาเต สมัยเอ สมัยเอ ลามาเต เป็นไหนกัน ไม่มีอะไรทำหรอ โอเคครับ โอเคครับ โอเค เราขอปิดคลิปกันไว้นะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ โอเค ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บนะครับ เฮ้บาย